สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ประตูแต่ทำลายสิ่งของได้นะครับ แต่ชื่อจริงมันดันชื่อกำแพง ผมว่าเพลียมากเลยจากการตั้งชื่อไอ ของผู้สร้างเกมเนี่ย แต่ว่าครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นแบบปกติกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่า <laughs> เสียงผมเพลียนิดนึง เพราะว่าผมผ่านมาแล้ว ผมผ่านมาเยอะแล้ว แต่ผมจะมาเล่นแบบปกติให้ดูก่อนนะครับ ใช่ อุ๊ยอะไรเนี่ย บั๊กเหรอ ไม่เอาหน้าอย่าบั๊ก โอ้ เฮ้ยมันมีวันคริสต์มาสด้วย นี่ผมมีไอ้นี่ตั้งเยอะนะครับผม จะครับไม้กางเขนนะครับทุกคนเอาไว้ปราบผี นี่แล้วก็มีค้อนด้วย ว้าว ไหนมีอะไร เอ้ย ใช่ ทุบสิจ๊ะ อุ้ยได้นี้ด้วย โอ้ยกระตุก โอ้ เกม อะไรเนี่ย ผมเริ่มไม่กล้าทุบละ โอเคทุกคน part นี้ขอผมไม่ทุบของละ มันทุบแล้วมันได้เงินเพิ่มนะครับ แต่ผมไม่เอา ผมไอ้นี่ว่ะ เรียกว่าอะไร ผมแบบ ไอเดินไปเรื่อยๆดีกว่า คลิปมันจะได้จบเร็วด้วย ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาในการตัดต่อคลิปหรือว่า ไออัดคลิปเลย เพราะว่าผมจะต้องเตรียมอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ต้องไปช่วยพ่อแม่ด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเลย โอเค เรากินไอ้นี่3อันแล้วเราจะวิ่งเร็วนะครับทุกคน นี่วิ่งเร็ว นี้ธาตุอะไรธาตุอะไรไม่เอา ไหนมีแบตเตอรี่เท่าไหร่ โอ้แบตเตอรี่35นะครับ แต่ผมไม่ต้องใช้หรอก เพราะผมเก่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า easy ใช้แล้วมั้ง โอเค เจอห้องมืด เรานี่เลย โอเค ปิดไฟ กันไอ้นี่ไว้ จะได้ไม่เปลืองแบตเตอรี่ เอ้ย ทุบประตู ตายแล้ว มีปีศาจนั้นมา ตายละ จังหวะนี้ เอ้ย <laughs> วายทำอะไรไม่ได้ เอ้ยโดนกักขัง ขอเก็บแบตเตอรี่ก่อน โอเค เก็บแบตเตอรี่ละ เก็บอีก เก็บอีก จะรีบไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างจะเก่งนะครับทุกคน เกี่ยวอ่ะเอ้ยเดี๋ยวแล้วมันมีอะไรอยู่ในลิ้นชักด้วยนะ และ1/12นี่คืออะไรอันนี้ผมไม่รู้เนี่ย คืออะไรอ่ะ แล้วไม่มันเหมือนมีอะไรอยู่ในลิ้นชัก คืออะไรผมอยากรู้เอ้า มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่ว่ามันคืออะไรอ่ะทุกคนในช่องเก็บของไม่มีอะไรเอ้ย มีเวลาจัดด้วยตอนนี้2 นาทีละ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเกมนี้มันจบเร็วมาก เพียงแค่2 นาทีเรามาถึงได้25 ห้องแล้ว ไม่จะเชื่อจริงๆเสียเวลาตรงนี้ตั้งหาสวิกโอ้โห มากเลยอ่ะ เดินโอ้เดินไปมั่วโอเค เสียเวลาจัดๆเลย อุ้ยติด ทุบหน้าก็ได้เพื่อได้ของโอ้ไม่ได้โชคร้าย ช่วงนี้โชคร้ายโอ้โหมันมาอีก ตายละมันมีตู้ไหมอ่ะเหมือนไม่มีเลย ห้องนี้ไหมห้องนี้มีแอบเออ มา เราหาอันนี้ดีกว่า ปิดแอปโอ้โหมาเรื่อยๆเลย ว่างเหรอ โอ้มาสองตัวอีก จะมาแอบ โอเค ทุบตู้ด้วยหมั่นเคี้ยว ตุกตุกตุก <laughs> นี่ทุบเลย นี่อุ้ยอุ้ยอันนี้ห้ามจ้อง โอ้ยจะโดนอีกโอ้โหไอ้นี่ห้อง โอเคมันหายไปแล้วนะ ขอไอ้นี้มันเผื่อได้ของไอ้ตัว E ฮะตัว E คืออะไร เนี่ยไอ้พวกก้อนไม้พวกนี้มันทำอะไรได้ อ้าวไปแล้วโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน คืออะไรอ่ะมัน ไม่ได้ drop เป็นพวกของในกระเป๋าแล้วเหรอ ว่าละทำไมไม่ค่อยได้ของ วิ่ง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  ไฟลบโอ้ยติดโอ้ ผมมาซาลบนะเนี่ยนั้นผมต้องผมไอ้นี่แล้ว ห้องนี้นี่โอเค เฮ้ยกลัวตก บ้าเอ้ย เฮ้ยทุบที่จ้าโอ้โหกระตุก กลัวตกไม่ได้เซียนแบบเมื่อก่อนแล้วเอ้ยแล้วมันโอ้โหเล่นแบบนี้ด้วยโอ้ผมรู้สึกว่ามันตามหลังมา เอ้ยขอร้องกลัว มาเสียวที่ไม่ได้กลัวนี่มันวิ่งมาละ เขาวิ่งมา slow motion เฮ้ยกำลังมาเอ้ยอะไรเออโดนตู้ทับโอ้โห ผมอยากจะเชื่อโดนตู้ทับตาย โอ้ยกระตุกตกตก มาปิดแอร์ก่อนทุกคน โอ้เลือดผม จากเยอะๆตอนนี้น้อยแล้วเป็นเพราะไอ้ไฟนั่น ขอยาหน่อยทุบมาเนี่ยยังไม่ได้ของเลย อยากได้ยา โอ้ยได้ยามันเป็นแบบนี้เหรอวะ อันนี้คุณพี่เขาเรียกว่ายาเหรอครับเนี่ย ไม่เอายาแบบนี้เอายาที่มันเป็นกระปุก ยาพาราเข้าใจไหม อันนี้มันไปยัง อุ้ยมันยังไม่ไป เกือบตาย เกมนี้ดันมีไฮด้วยโอ้โหว่าเอ้ย ขอยาหน่อยแล้วเหลือมัน drop แบบเป็นไอ้นี่ อ่ะจริงไอ้พวกไม้พวกนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร กระเป๋าผมนี่มา6 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อฉันเสียเวลาจากเกมนี้ไป6 นาทีแล้ว โคตรแรงโคตรแรงทุกคน มันจะมา แล้วมันมาแล้ว โอเค โอเค อุ้ยโอ้โห ยาไอ้ มันจับได้ไงอ่ะแล้วมันจะต่อยผมเลย มันต่อยหน้าผมตาย เกมมันต่อยหน้าผมตาย อ่ะโอเคผมกลับมาที่จุดเดิมละ อ๋อ <laughs> อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยทำไมมันดูกระตุกจัง ใช่แล้วผมก็ไปเตรียมของมาด้วย เตรียมค้อนตุนเอาไว้ เฮ้ยมันไม่ได้ยินวะมันเป็นหูหนวกแล้ว ตายแล้วครับทุกคน เฮ้ยมันวิ่งมาเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนมันวิ่งมาเลยเหรอ นะ อย่านะอย่า ไป ทุกคนเตรียมวิ่ง โอ้ยจิ๊บ วิ่ง วิ่ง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  โอ้ยผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้วทุบเลย อะไรอะ อะไรเลเวลอะไรเที่ยง โอ้ยเจ็บ คือมันขึ้นอะไรอะ ฟาร์มของ โอ้ว้าวมีระเบิดด้วย เฮ้ยซื้อได้หลายครั้งโอเคมันซื้อได้หลายครั้ง ผมรวยผมรวยผมขอไม้กางเขนหน่อย โอเคแค่นี้พอโอ้ของเต็มตัวเลย มีระเบิดด้วย สลับของได้ไหมโอ้สลับไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้าทิ้งได้เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ทิ้งของหรอก ขายไม่ได้ขายของจำเป็นนะขายปืนขายระเบิด แล้วระเบิดมันอันตรายมาก รอเถอะขอร้อง <laughs> อันนี้คือประตูปลอมนะอันนี้คือประตูปลอม อ้าอ้า อ้า